อีพีสองบทสดจุนลชัยยะปก,กรณนะโมเมพุทธเตชะสาละณะตะตะยะคัมมิกาเตชะปะสิทธิปะสีเทวานารายะปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะ โลกาคัมพีลักกาสามุทธาภูตุงคังคาจากสะพรม,มะชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธารณีธารณีอุทธิอุทฐีนัธีนันีน <c oughs> ชัยยะชัยยะขะคนละตนละนิสัยนิรันนิสัยเสนะเมลุราชะ นละชะชีชัยยะชัยยะคัมพีละโสพีนาเคนทนาคีปีสะจะภูตากาลีชัยยะชัยะทุนะนมิตาโลคีชัยยะชัยะสิงคีสุธทาทานะมุขขาชัยยะชัยะวะลุนะมุขะสาตรา ชัยยะชัยยะรมปาทินาคะกุลาคันถกชัยยะชัยยะคันชะคนณตุลงสุกะละพุชงศีหะพยักทีปาชัยยะชัยยะวะลุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุกณสุทีณลีดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธารณีตะเลสตาสุชัยยาชัยยะชัยยะธารณีสัตาตินตะถาชัยยะชัยยะมังกราดราชยาภักววคเขชัยยะชัยยะวะลุนะยกเขชัยยะชัยยะรักกะเสสุระพุชะเตชาชัยยะชัยยะพัมเมน ขณะนาชัยยะชัยยะราชาธิราชัยชัยยะชัยยะปถาวิงสัพพังชัยยะชัยยะอะรหัตตาปัจเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมามะเหสุโลหะโลหิรินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุลโขชัยยะ ไยนาโควิลุหโกวิรูปัโขจันทิมาหาวีอินโทจะเวตะเตโยกะกุเวโรวะลุโนปิจะอขิวาโยจะปาชุโหกุมาโลจะทารัตจะโกอัฐาสะละสะมะหาเทวาทิทตาปะสาะอาทะโย อิโนสวคาสภาชยะลาลาโมภะคตุภะวันตุเตชัยยะธโมจะสังโคจะศถาปะโสจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธิภะวัตตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชโยปิพ <ITA> ุทธะสิระมะโตะยังมาราสะจะปาปิมะโตปะลราชโยอุโคสยามโพธิมังเคปโมหิตาชัยยะตถาพัมมะคะนามหาสีโนชโยปิพุทธ์สิลิมะโตะยังมาราสะจะปาปิมะโตปะลราชโยอุโคสยามโพธิคะเล พระโพธิคลาชัยยะสธาอินทะคนามหาสิโนชัยโยปิพุทธสสิระมะโตอะยังมารสะจะปาปีมะโตปราชยโยอุโคสยามโพธิกเกเลปะโมทิตาชัยยะสถาเทวคนามหาสิโนชัยโยปิพุทธสสิระมะัโตอะยังมารสะจะ ปาปีมัตโตปะราชโยหุโคสยามโพธิคาเลปโมทิตาชยะตถาปะมานะคานามหาสิโนชโยปิพุทธะสิระมโตอายังมาลสะจะปาปิมะโตปะชายชโยหุโคสยามโพธิคาเลปโมทิตาชย,ยะตถาคา,านานามหาสินโนา ชัยโยปิพุทธะสิระมะโตอะยัมมาระสะจะเป,เปเปมะโตปปะชาชยโยอุโคสยามโพธิคะเลปปะโมทิตาชยัสตาพัมมะขนามหาธิโนชัยยันโตโพธิยามุเลศักกายนังนิธิวัฒโนเอเอวังตะวังวิชโยโหหิ ชะยะสุชยามังคเลอะปะชิลาปะปันลังเกสีเสปะทะวีโปกคะเลอะพิเสเกสัพเพพุทธนังอะโปะปโตปโมทติตุกขิขัดตังสุมังคลังสปาพระตังสหุทิตังขณะ,ะโนสมุขหุโต ทางภพมจาริสุปทักขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขีนังปทักขีนางมโนกรรมังปทินิเคเตปทิขีนาปทักขีนากาวานะภาละพันเตภะเคขีนเนเตอัตตัตถาสุขิตาวิรุหหพุทธาสารีอโลคาสุขิตาโหทะ สหสเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวาอสมิงฐาเนอทิกตาทีคายุก,กาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพาลักขันตุสัพพัสตะนังลักกันตุตน,กกนติพาสตะนังยากาจิปัฏฐานาเตสังสัพเพ ปุเรตตมนโนโะสาดุตากเะเลปวัสสันตุว,วัส,สันวส,สาวราหกาโลคาปัจ,จัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพธากายาสุขสขังจิตตะสุขขังอารหัตตุยะถาหะลังบทสวดธรรมะนิยามะสุตตะกัง เอวันเมสุตังเอกังสมยังภะกวาสาวัตติยังวิหรติเชชะวะเนะนากปิทิคสะหะระเมัตตะโขภะกวาพิกุอามันเตสิภิกขะวติภัทันเตติเตภิกขพภะกวัตโตปจโสสงภะกวาเอตทะโวจอปปทาวาภิกขเว คถาขตานังอนุปทาวาขถาขตานังทิตตาวะสาถาตุธัมมะติตาธัมมะนิยามตาสัพเพสักคาราอนิจจติตังขถาขโตอภิสัมพุทธธรรมติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสมเมตวาอาติคกเตเท,ทสาติปัจจเพติปัตถเปติวาละละ,ละติ ภาคชะติอุตานีกะโรติสเพสักขาราอานิจจติอุปทาวาพิกเวตถาขตานังอนุปาทาวาตถาขตานังทิตาวาสาถาตุมัตติตาธรรมนิยามตาสเพสักขาราทุกตขติตังคถาขโตอภิสามพุทธ ตติอภพิสเมติอภพิสัมพิตตวาอภพิสเมตวาอาจิคิเตติเตเสติปัญจเปติปฏิเปติวีละระติพิกชาติอุตานีกะโลติสัพเพสักขาราทุกชาติอุปทาวาพิกะเวสัทธาขตานังอกนุปปาวาอัฏฐาขตานังทิตาวะสาถาตุ ธรรมติตาตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนิจจติตังคถาคโตอภพิสามพุทธทาติอภพิสเมติอภพิสามพุทธจิตวาอภพิสเมตวาอาติขติเทเสติปฏิเปติปัตตะเตติวิละลติพิกขคติอตานีกตาโลสัพเพธรรมาอนตตาติอะทะ มะโหจะภัก,กาวาอะตถมนาเตพิกขุภัก,กวะโตพาสิตังอภินันทุนติ <c oughs> บทสวดพเทครัดกถาอะติตังนาวาคเมยะนับปตังทางเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะ ยะติติตามปะหินันตังอัปมันนั่นจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมตัสสะตัสสะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามนูรูไหยเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างจมแจ้งไม่งองเงยไม่ค่อนแคลน เขาควรพ่อควรอาการเช่นนั้นไว้อับเชวะกิจจมาจับปังโคชทละนามะน,ะนารังสุเวพึงเพียรกิจการที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮีโนสังคฆลันเตณะมหาเสนะมัจุนาเพราะการผันเพียนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาราม,มาตาปิงอ,อโหหรัตามาติตัง ตังเมพัะการัตโตติสันโตฮาติกาเตมิมุติมมุนีผู้สงบย่อมเรียกกล่าวผู้มีความเพียรเช่นนั้นไม่เกยดค้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะเวคะปะกะเวคะนาสัพเพสักขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแปะรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสักขาราทุกขาสังขารร่างกายจิตใจแพรรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธธรรมามอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวว่าตนของเราทุวังชีวตังชีว ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนอุทุวังมะระนังความตายเป็นของยั่งยืนอ่ะวะสังไมยามติตบพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะระนะปาริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอะนิยังตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกากายโยอ,อะจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเปตวิญ,ญาโนขันปราสจากวิญญาณฉุนโทอันที่ทิ้งเสียแล้วอะที่เสสติจะนอนทับปัตตวิง ซึ่งแผ่นดินกะริงขลังอีอวะประดุดดังท่อนไม้และท่อนปืนนิรันทงังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวาตะสักข,ขาลาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปปาทวายะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุป,ปทิตวา นิรุธรรมติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังปูปะสะโมสุโข,ขความเข้าไปสง,งบสงัดทั้งขานทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริสุจะมะริส,สะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ะเถวหางมาดิษามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมอตถะสังสะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายัางกันจิยังกันจิกุและสะลังกามังสับเพหิพระเทหิ กตังบุญญาโนอะนุโมทันตุสุนันโโพนโตเทเยเทวาสเมิงฐานีอะิกตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุทัพเพยยาติกา สุขีตาโหนตุทุกขาปรมุจฉันตุสัพเพอาญาติกาสุขีตาโหนตุทุกขาปรมุจฉันตุสัพเพปิสาสัพเพยักษขาสัพเพเปตาสุขีตาโหนตุทุกขาปรมุจฉันตุสัพเพอาจาริยุปัฏนานยะสุขีตาโหนตุทุกขาปรมุจฉันตุ สัพเพนักขาคันตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจันตุสัพเพสัมมาขินังสัมมาชนตุโบบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโ,ตโตมพธิสัตโตอันคันติมายะขิตาภะคะวะนะโมโพธิสัตโตอันคันติมายะ หิติภควานะโมโพธิสตโตอันคันติมาหิติภคะวาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาวาสนีทูเปคาเลโพธิงคาเลตหิงตะหิงตาธัมมะทาเนนะพระวันตุพุชิตาโสถีกรโรเทธะมหาวัทะเลเทราจมัาจะ นาวากาพิกโกสารามิกาทานปฏิอุสกาคามาจาเทยานิคามาจาอิสาราสป,ปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาพุทธาเยปิเตอสัมภาวาสังเสชะชาตาอัตโากโวปัาต,าตาิกานิตยานิกลงธรรมะวังปฏิเตสเพทุกสะกาโลตุสขยังถาตุจิรังสักขังธโมธรรมะทาราจะปุขาสังโคขนตุสัมโควะ ทยายะจะหิตายะจะอามเห,ร,หรักขันตุสัพมโมสเปปิธรรมะจะนิโนพุทธิงสัมมาปุญเยยมะธรรมเมอมยัปเปตเตติเตปสันนาโหนตุสัเพปิปานินาพุทธศาสนีสัมมาทารังปะวิจัตโทกเลเทโวปาวัตตุวัติภกายาตตะนังสัมมิทังเนตุ มีธานังมาตาปิตาจะอัตชังนิจังลักขันติปัตตะกังเอวังธรรมเณราชานโนปะชังลักขันตุสัพพทาเทวดาอุยโยชนคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพะยาปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิพานิโน,โนเอตวาตตาจะอัมเหหิสัพพทังพุญญาสัพพทัง สัพเพเทวานุทันตุสัพพาสิทธิยาทานังทันตุสิทธิยาสีลังและขันตุสัพปธาภาวนาพิระตาโหนตุกันฉันตุเทวตาคตถาสุมังคนคาถาโหนตุสัพพังสุพังคาลังและขันตุสัพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโหนทิโหนตุนิลันตรลังโหนตุสัพพังสุพังคาลังและขันตุสัพเทวตาสัพพาธรรมานุภาเวนะ โสนทิโหตุนิลันตลังสัพโหตุสัพพังสุพังลังละขันตุสัพเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะโหติโหตุนิลันตลังสัพเพพุทธาภะระปเตกนันจะยังพลังอารหัตตันตะเตเชนะลกขัดปัตมิสัพโสสัพเพพุทธาภะระปเตกนันจะยังพลังอารหัตตันจะเตชนะลกขัดปัตมิสัพโส สัพเพพุทธาพระปับปเตกนันจะยังพระหลังหารหัตตานันจะเตชะนะลขัดปฐมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปับปเตกนันจะยังพระหลังอารหัตตานันจะเตชะนะลขัดปฐมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปับปเตกนันจะยังพระหลังอารหัตตานัญจะเตชะนาลขัดปฐมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปับปเตกนันจะยังพระหลังอารหัตตานันจะเตชะนะลขัดปฐมิสัพโส สัพเพพุทธาพระลพเตกนันจะยังพหลาลหัตตานจเตชนะลขัดปัตมิสัพโสสัพเพพุทธาพระลพเตกนันจะยังพหลาลหัตตานจเตชทนะลขัดปัตมิสัพโสสัพเพพุทธาพระลพเตกนันจะยังพหลาลหัตตานจเตชทนะลขัดปัตมิสัพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวด พระยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมทิศถวายเป็นผู้พระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชนินีพันปีหลวงผู้สเสด็จส่งข้าลายขอในสสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้คาดแคลนปลอดภัยจากทุกโรคโภดภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าให้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิทฐิตั้งมั่นในธรรมคำตังสอนขององมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุในการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสานพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย่อเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งป่งที่3ามสิ่งคามเร็ดได้จะสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพเทวอนุภาพและลิตานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้แก่ให้เป็นสิริมงคล แก่ครอ,อบครัวครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทิน